ประโยชน์ของขมิ้น ขมิ้นนั้นเป็นพืชสมุนไพรที่มีใช้มานานในบ้านเรา และปัจจุบันได้รับความนิยมในเรื่องสมุนไพรที่ช่วยในรักษาท้องอืด ท้องเฟ้อ ถ้าเป็นทาภายนอกจะเป็นการทาเพื่อบำรุงผิวพรรณให้ใส และยังทำให้ผิวเราเนียนขาวสามารถที่จะผสมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆได้ ดังนั้นเรื่องเกี่ยวกับผิวและรักษาเรื่องของท้องนั้นได้ได้ทราบกันดีอยู่แล้ว แต่จะนำมาเสนอในการช่วยรักษาโรคและป้องกันในเรื่องอื่นๆ หากเราเราได้รับประทานอย่างสม่ำเสมอจะช่วยต้านโรคต่างๆได้ เนื่องจากมีประโยชน์มากกว่าร้อยข้อจากการวิจัย แต่ขอแนะนำที่เราอาจจะไม่ทราบมาก่อนดังนี้ โรคเบาหวานหลายคนคงทราบว่าเกิดจากปริมาณในเลือดของคนไม่สมดุล จึงทำให้เกิดโรคเบาหวานขึ้น ขมิ้นช่วยฝนการป้องกันโรคเบาหวานและผู้ป่วยสามารถรับประทานได้ เพราะว่ามีคุณสมบัติในการควบคุมความสมดุลน้ำตาลในในเลือดของร่างกายให้มีความสมดุล ช่วยให้อินซูลินนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนั้นยังมีการวิจัยว่าช่วยให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ ดีมากกับผู้ป่วยที่ได้ทดลองกินขมิ้นอย่างสม่ำเสมอ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง สามารถที่จะช่วยรักษาอาการอักเสบในระดับเซลล์ได้รวมไปถึง ดี เอ็น เอ ช่วยในการยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ก่อน ที่จะก่อตัวเป็นมะเร็งหรือว่าหลังที่เป็นมะเร็งแล้วจะลดอาการลุกลามของมะเร็งได้มาก หากใช้ร่วมกับการรักษาจะช่วยได้ดีมาก ช่วยดูดซึมสารพิษ ในการกินขมิ้นจะช่วยในการทำความสะอาดลำไส้ได้อย่างดี เพราะว่าจะมีการดูดซึมสารพิษต่างๆที่อยู่ในลำไส้และขับถ่ายออกไปได้ ต้านอนุมูลอิสระ มีกลูตาไทโอน สามารถที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ จึงทำให้เซลล์นั้นมีความแข็งแรง ป้องกันความเสียหาย และต้านต้านอนุมูลอิสระได้ ขอบคุณครับ